ByuCharmming หรือน้ำมันสกัดเย็นเก้าเซียน วัตถุดิบเกรด A ส่งออกนอกดังนี้ หนึ่ง น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็น Grape Seed Extract มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า และวิตามินอ ีถึง ห้าสิบ เท่า สอง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Coconut Oil ลดระดับคอเลสเตอรอล เผาผลาญไขมัน ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีไม่แข็งตัว สาม น้ำมันรำข้าวสกัดเย็น Rice Bran Oil มีโอเมก้า สาม หก เก้า ช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ ลดระดับน้ำตาลในเลือด สี่ น้ำมันกระเทียมสกัดเย็น Garlic Oil ช่วยลดระดับไขมันในหลอดเลือด ลดภาวะความดันสูง เสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ห้า น้ำมันงามอน Perilla Oil ช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมอง หก น้ำมันงาธรรมชาติ Natural Sesame Oil ลดความเสี่ยงหลอดเลือดแข็งตัว ป้องกันไขข้ออักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ เจ็ด น้ำมันดาวอินคา Sacha Inchi Oil มีวิตามิน A วิตามิน B พร้อมทั้งโอเมก้า สาม หก เก้า แปด โคเอนไซม์ คิว สิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด เก้า แอสตาแซนทีน เป็นสาหร่ายแดงขนาดเล็ก ช่วยให้ผิวพรรณมีความชุ่มชื้น ลดริ้วรอย ให้คงความอ่อนเยาว์ได้นานยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อสุขภาพแข็งแรง เลือดต้องสะอาด ลดการอุดตันของไขมัน สามารถป้องกันเส้นเลือดตีบต่อระบบหัวใจ ปกป้อง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจวาย หรือที่เรียกกันว่ามฤตยูเงียบต่อชีวิตได้ทุกเวลา สามารถป้องกันเส้นเลือดตีบ แตก ต่อระบบสมอง ปกป้อง ป้องกันการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต นี่คือมฤตยูเงียบต่อชีวิตได้ทุกเวลา ดังนั้น หยุดตีบตันแตก ด้วยชามิ่ง ด้วยชามิ่ง